อ่ะคืนนี้ค่ะฝนเราก็จะได้ชมละครที่เรียกว่ามีกระแสมาตั้งแต่เช้าจริงๆแล้วจะบอกว่าเช้าวันนี้ก็ไม่ถูกนะเมื่อวานนี้ก็มีแล้วนะกระแส
ค่ะ ค่ะ โอ้โหแต่ละครออนคืนนี้นะ
ถ้าเราดู ใช่ถูกค่ะตั้งแต่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะพี่ก็ได้ดูว่าเออมีคนได้พูดอะไรกันบ้างนะคะมีบอกว่าตื่นเต้นมากเลยตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะว่าจะให้ดูแล้วแล้วก็ให้ฟินให้จิกหมอนอีกแค่เรียกว่าสองวันเท่านั้นนะคะก็จะจบแล้วนะคะบรรดาเมียหมอลงภาพความหวานของหมอสัตวัฒน์กันนะคะแล้วก็นี่คือภาพของแอนเองเนี่ยก็ลงนะแอนผู้จัดค่ะก็ลงภาพว่าเนี่ยค่ะว่าเด็กคนนี้คือใคร
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ
ต้องติดตามนะคะส่วน James Ma เองก็ลงภาพแคปชั่นหวานๆว่าสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะแล้วก็มีอีกภาพหนึ่งค่ะฝนภาพนี้ค่ะ
อุ๊ย
ไม่รู้วายได้ยังไงนะคะ
รู้สึกเป็นคิมเบอร์รี่เลยอ่ะ รู้สึกแบบไม่รู้จะเลือกยังไง
ก็มีนะคะหมากปริญแล้วก็ James Ma นะคะก็มีเขียนว่างานนี้นางเอกจะเลือกใคร
ค่ะ ค่ะ
เออนะคะก็ไม่ทราบว่าคนที่โพสต์มาเนี่ยนะคะจะให้เลือกใครไม่ต้องเลือกได้ไหม
เก็บเธอไว้ทั้งสองคนค่ะ
ค่ะส่วนซีนนี้ต้องดูซีนนี้ต้องดูนะคะฝนก็อย่างที่ทราบกันนะคะอีกสองตอนก็จะจบแล้วคืนนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะก็คืนนี้ค่ะหลายๆปมนะคะที่เราเห็นมาเนี่ยภายในครอบครัวเนี่ยก็จะเริ่มคลายกันบ้างแล้วนะคะทั้งเรื่องของอาชญาทั้งเรื่องของที่ฝนเคยถามพี่
อืม ค่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่
ว่าทำไมเนี่ยคุณเล็กเนี่ยนะน้องของนุชเนี่ยนะทำไมถึงพ่อเหมือนกับแบบไม่ค่อยรักอ่ะ
อ่า ดูไม่เหมือนพี่สาวพี่สาวเขาเก่งนะ น้องชายดูไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่
เออ ใช่ฝนก็ถามพี่ว่าเอ๊ะเขาเป็นลูกมาจากแม่เดียวกันหรือเปล่าพ่อเดียวกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวปัญหาภายในบ้านเขาเนี่ยก็จะคลี่คลายปัญฝนเนี่ยก็ต้องติดตามดูเลยนะคะแต่ว่าที่ต้องให้กำลังใจสุดๆเลยก็คือหมอวัดนี่แหละค่ะ
ได้ อ๋อ ค่ะ โถพ่อคุณ
ใช่ค่ะหมอวัดนะคะตอนนี้มีปัญหารุมเร้าค่ะทั้งเ, เรื่องเมียเรื่องแม่เรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ด้วยลูกด้วย
เออค่ะ <laughs> ไปไปดูกันก่อนเลยนะคะกับซีนนี้ต้องดูค่ะ
ฉันทำให้มันยอมช่วยแก เพื่อรักษาชีวิตของแม่มันเอาไว้
กลับมารับผิดชอบลูกของนายซะ
คนอย่างคุณไม่มีปัญญาที่จะดูแลใครได้หรอก
นี่แหละค่ะเราเลยต้องให้กำลังใจหมอวัดกันนะคะให้ผ่านเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปให้ได้ค่ะฝน
รู้สึกใจคอไม่ดีเลยค่ะพี่แหม่ม เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าผู้จัดแอนทองเนี่ยเขาชอบทรมานพระเอกของตัวเอง
ค่ะ อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่าจะได้เจอต้องเจอกับอะไรอีก พระเอกของเรานะ คุณหมอสัตวรรษก็เอากำลังใจช่วยด้วยนะคะ
คือทีง้อเยอะแล้วใช่ไหมคะบางทีเราเอกใจใจอ่อนแล้วแบบผู้จัดบอกว่ายังยัง
อ่า ซาดิสผู้จัดซาดิสเนี่ยเหมือนโดนอะไรอีก โอ้ย action เยอะแยะ
คืนนี้ห้ามพลาดนะคะสนุกแน่นอนค่ะ
สองตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ค่ะ